รีวิว Spark 115i นะครับผม ตัวนี้ก็เป็นหัวฉีดนะครับ สตาร์ทมือนะครับผม ตัวนี้ปี 57 นะครับ ตัวนี้ สภาพสวยเลยนะครับ รถบ้านมือเดียวนะครับ ออกศูนย์ออกห้างเลยซื้อสดด้วยนะครับคันนี้ ครับ ส่วนมากผมจะเน้นเป็นรถบ้านอย่างเดียวนะครับ สภาพสวยเลยนะครับ ไม่เคยล้มนะครับ นี่นะครับตำหนิมีเท่านี้นะครับ รอยขีดข่วนธรรมดานะครับ แต่รถยืนยันเลยนะครับ ว่าไม่เคยล้มนะครับ ชุดสีเดิมทั้งคันนะครับ นะครับ เครื่องเดิมๆแห้งๆนะครับ ตะกร้ากันลายครบนะครับ นี่นะครับ สวยเลยนะครับคันนี้แทบไม่มีตำหนิเลย นะครับ สวยมากนะครับ จะว่าไม่มีก็เนี่ยครับ ตรงนี้นิดนึงนะครับ ตามการใช้งานนะครับ ตรงนี้ถลอกตามการใช้งานนะครับ ยางหลังใหม่ๆนะครับ ดอกเต็มๆเลย นี่นะครับ ขนดอกยางอยู่เพียบนะครับ สวยมากนะครับคันนี้ภาษี 63 ครับ ไมล์ 51,000 นะครับ นะครับ สตาร์ททีเดียวติดเลย เครื่องนิ่มๆนะครับ นะครับ ไม่มีเสียงรบกวนอะไรทั้งสิ้นนะครับ เครื่องนิ่มๆเลย นิ่มๆนะครับ นะครับ ไม่มีเสียงรบกวนนะครับ เข็มไมล์เรือนไมล์เข็มไมล์อะไรก็ขึ้นครบนะครับ ไฟ ติดปกติทุกจุดนะครับ นะครับ สวยนะครับ ครับผม ไฟหน้าไฟท้ายออกครบนะครับ นะครับ หาอยู่รถบ้านสภาพดีๆนะครับผมเจ้าของขายเองนะครับผมคันนี้ ขายมาให้ผมเลย แกจะกลับไปอยู่ชลบุรีนะครับ แต่ว่ารถมาจากบุรีรัมย์นะครับ แกเอาขึ้นมาใช้ที่บ้านนะครับ นี่ครับ แกก็ไปซื้อที่ชลบุรีเลยนะครับ ตอนแกไปซื้อ นี่แกจะกลับไปอยู่นู่นนะครับ แกจะกลับไปอยู่นู่นก็เลยขายให้ผมนะครับ รถผมมีที่มาทุกคันนะครับ รถผมมีที่มาทุกคันเลยนะครับ ประวัติเป็นมายังไง เพราะผมซื้อส่วนมากซื้อต่อเจ้าของต่อมือเลยนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ ก็แกมีรถหลายคันครับ แกไม่ได้ใช้แล้วนะครับคันนี้ จะขนไปก็กระไรอยู่นะครับ แกบอก <laughs> จะขนไปก็ลำบากอีกนะครับ ก็เลยไปแต่ตัวนะครับ <laughs> รถก็ขายให้ผมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ รถอยู่อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0⃣9⃣4⃣0⃣2⃣3⃣3⃣5⃣3⃣7 นะครับ รถคันนี้เปิดราคาอยู่ 18,900 นะครับ ครับผมขอบคุณมากครับ